สวัสดีค่ะ น้องมะลิสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดซีวิลตลาดหน้าโรงงานที่ หนองกล้วยอำเภอสิงหนครที่เราบ้านนะครับ อำเภอสิงหนคร ผม นี่บรรยากาศตลาด เอาพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศ ข้างในครับ ผลไม้ครับ น้ำผลไม้ครับ กุ้งครับกุ้งกุ้งโอ้ยอาหารทะเลกุ้ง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  ปลาปลา ปลาปลาครับปลาปลาอู้ ปลาปลา ปลาดุกครับ ว้าวปลานิล โอ้พริกแกงครับนี่โอ้ถุงเล็ก ครับปลาถาดเล็กๆน้องมะลิ ปลาลูก ปลา โอ้สตอครับสตอสตอ ผักผัก ผักผัก
สิบบาทจ้ะ
โอ้ตะกร้าสิบบาทนะครับ ตะกร้าสิบบาท อย่างละหยำสองหยำพุทรานะครับ เอ้ยไม่ใช่พุทราฝรั่ง โอ้ยฝรั่งฝรั่งมีแต่ลูกสวยๆโตๆทั้งนั้นเลยครับ โลเท่าไหร่ครับโลสามห้า โอ้ โอ้นะครับ อาหารกะปินมหวานเห็ดก็มีครับ โลเจ็ดสิบครับจำปาดะไม่มีเมล็ด มะนาวสวยๆโลเจ็ดสิบไม่มีเมล็ด
มีนิดเดียวแต่ว่านะไม่ใช่ไม่มีเลย
ครับผม
มีเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับผม ของมากลูกครับลูกชิ้นเอาไหม
อ๋อไม้สองบาทเอง
จัดไปเต็มระบบเลย น้องมะลิบอก คนจีนก็มีครับ ได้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 แม่เอาให้อยู่ครับผม
อันนี้ปลาหมึกนะคะปลาหมึกค่ะไม้ละ
บรรยากาศตลาดนะครับคึกคักนะครับ คนหลายเนาะพี่น้องเนาะพ่อค้าแม่ค้าก็ ดีใจนำเพิ่นนะครับ คนซื้อหลายเพราะว่าอยู่หน้าโรงงานเลยครับโรงงานซีวิลนะครับเนาะสงขลาครับ มังคุดสดๆเลยครับโลยี่ห้าอันนี้มัดเท่าไหร่ครับผักหวาน
สิบบาทจ้ะ
ผักหวานนะครับหรือว่า
เอ่อมันเป็นผักกูดเอาไป
ผักกูด
ลวกจิ้มน้ำพริกหรือว่าลวกกะทิยำได้หมดจ้ะอร่อย
อ๋อ อันนี้คือหมักอะไรครับ
อันนั้นละไมหวานค่ะพี่ชิมดูชิมได้เลย
ชิมได้ไหม ครับผม ขายยังไงครับเนี่ย
โลละยี่สิบบาทจ้ะ
ละไม อันนี้มีเม็ดไหมครับจำปาดะนี่
เอ่อมีค่ะมี
มีเม็ดของที่ไหนครับเนี่ย รัตภูมิ ครับผม กล้วยก็มีครับ เดี๋ยวจะชิมลูกนี้ให้ดูนะครับ เอานี้ด้วยครับโลนึง ครับ โอ้เนี่ย ห้อยอยู่พันนี้เลยครับ <laughs> กุ้งแม่น้ำครับ
เอาไหม
อันไหน
ร้อยหนึ่ง
อันนั้นร้อยห้าสิบเลย
สองสี่หกโอ้แปด
ลูกไข่อะลูก ก็มีอันนี้ไข่นี่นี่ไข่
ทั้งอันนั้นทั้งทั้งหมดเท่าไหร่นะ
อะไร สองร้อยสิบบาทเอาสองร้อยได้ทั้งหมดนะ
อ๋อ
กุ้งแม่น้ำครับ
ตอนนี้ร้อยแปดสิบลูกอันนี้ร้อยเดียว
นี่ร้อยเดียว
แต่นิดเดียวอ่ะ
ไข่นะลูกไข่เต็มเลย
ค่ะ
สองตัวไข่เต็มนี่
เราจะตามมาแล้วครับอุดหนุนเรียบร้อยครับ
เท่าไหร่คะทั้งหมด
เป็นแปดสิบบาท